สวัสดีค่ะ ดิฉัน อาจารย์วริษฐารัตนวโรภาส อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ขอต้อนรับผู้เรียนทุกท่านที่สนใจด้านการนำเสนอ สู่รายวิชาภาษาอังกฤษเบื้องต้นสำหรับการนำเสนอทางธุรกิจ Basic English for Business Presentation ซึ่งผู้จัดทำมีดังนี้ค่ะ เชื่อว่าผู้เรียนหลาย ๆ ท่านคงมีประสบการณ์ในการนำเสนอมาบ้างแล้ว แต่ในบางครั้งเราก็รู้สึกได้ว่าการนำเสนอของเรานั้นไม่ perfect พอ หรือมีข้อผิดพลาดบางประการ รายวิชานี้เราจะพาทุกท่านไปสู่การนำเสนอที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ การนำเสนอนั้นเป็นทักษะการสื่อสารที่สำคัญและจำเป็นในการถ่ายทอดเนื้อหาจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสาร การนำเสนอทางธุรกิจเป็นภาษาอังกฤษสามารถเกิดขึ้นได้ในหลากหลายสถานการณ์ โดยมีผู้ฟังเป็นกลุ่มเป้าหมาย อาจมีจำนวนมากน้อยแตกต่างกัน จึงจำเป็นต้องพัฒนาทักษะเพื่อให้เกิดความมั่นใจทางด้านบุคลิกภาพ ภาพลักษณ์ การใช้ภาษาอังกฤษ เทคนิคต่างๆ นำไปสู่การมีความพร้อมในการนำเสนอ สำหรับวัตถุประสงค์ของรายวิชานี้มีดังนี้ค่ะ ข้อแรก ผู้เรียนสามารถระบุได้ถึงคำศัพท์ วลี ประโยค ในการนำเสนอภาษาอังกฤษทางธุรกิจ ข้อ 2 สามารถอธิบายบริบทที่ใช้ในการนำเสนอภาษาอังกฤษทางธุรกิจ ข้อ 3 นะคะ สามารถประยุกต์รูปแบบและสำนวนไปใช้ในบริบทการนำเสนอทางธุรกิจได้ ข้อ 4 ค่ะ สามารถบอกความแตกต่างของการนำเสนอประเภทต่างๆ ได้ และข้อสุดท้าย สามารถนำเสนอภาษาอังกฤษทางธุรกิจ โดยใช้ภาษาอังกฤษเบื้องต้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับเนื้อหาหลักสูตรจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ บทที่ 1 Getting Started ก็จะมีหัวข้อ Planning Presentation Dealing with Nerves และ Delivering Good Presentation ซึ่งบทที่ 1 นี้นะคะ จะเป็นการเริ่มต้นในเรื่องของการวางแผน การนำเสนอต่างๆ การจัดการในเรื่องของความกังวลหรือว่าความประหม่า บทที่ 2 Opening of Presentation ซึ่งบทนี้จะเป็นการเปิดเรื่องของการ Presentation จะมีเรื่องของ Outlining a Presentation Creating an effective opening จะมีเรื่องของการวางโครงร่างต่างๆ ค่ะ บทที่ 3 Content of Presentation บทนี้ก็จะน่าสนุกมากนะคะ เพราะจะมีการสอนในเรื่องของ signposting การส่งสัญญาณให้กับผู้ฟัง ว่าตอนนี้มาถึงไฮไลท์แล้ว ตอนนี้มาถึงตอนท้ายแล้ว Talking about issues, numbers, visual, trends ซึ่งเกี่ยวกับด้านธุรกิจต่างๆ ทั้งตัวเลข สื่อโสตต่างๆ แนวโน้มต่างๆ ค่ะ บทที่ 4 Closing of Presentation ในส่วนท้ายของการนำเสนอก็จะยิ่งสนุกและมีความเข้มข้นขึ้น จะสอนถึงการ delivering summary and suggestions, managing questions, performance และสุดท้ายนะคะ perfect performance การนำเสนอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้ง 4 บทนี้พอจะมองเห็นภาพเค้าโครงมากขึ้นนะคะ ด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ จะมีแบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียนในแต่ละบท เพื่อทดสอบความรู้ของผู้เรียน และสุดท้ายเป็นการสอบเพื่อประเมินผลความรู้ของผู้เรียนทั้งหมดค่ะ ผู้เรียนที่มีคะแนนรวมทั้งหมดไม่ต่ำกว่า 70% ถือว่าผ่านเกณฑ์ สามารถรับใบประกาศนียบัตรออนไลน์ได้เลยค่ะ The show must go on ไปด้วยกันกับ Basic English for Business Presentation อย่าลืมลงทะเบียนแล้วมาเรียนด้วยกันนะคะ